Nice to meet you guys. อ่ะคนไทยหน่อยไหม โอ้ยเหงื่อแตกเลย เฮ้ยเธอทำไมเธอเงียบจังอ่ะ อะไรนะ ไม่ ทำ ไม่เคยทำมาก่อนหรอ เพราะว่าหมายถึงว่าเราเคยทำบุญแต่อันเนี้ยมันไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยมันคือการหล่อพระอะไรอย่างเงี้ย ทำไมอ่ะอยู่ห้องแอร์เหรอ เอารับส่วนบุญ แต่ว่า เออ ก็คือแบบว่าหารกับพี่เอิร์ธคนละครึ่งอะไรเงี้ยสร้างพระประธาน แล้วก็ดีใจแล้วก็แบบเราอยากทำบุญร่วมกันแล้วก็อยากแบบมีชื่อแบบหลายๆคนคนที่แบบสำคัญในชีวิตเราอะไรเงี้ยคนที่แบบว่าทำให้เรามีทุกวันในวันนี้เราก็เลยแบบเราขออนุญาตใส่ชื่อทุกคนนะครับร่วมทำบุญด้วยกันนะฮะ ดีใจดีใจฮะ ฟ้ารักอยู่แหละวันเนี้ยฝนไม่มาเลยดีเนาะบรรยากาศดี เมื่อกี้ใครไม่รู้บอกปักตะไคร้เนาะ ครับ อะไรนะ โอเค ไม่น่าทัก เพิ่งเห็น ฮะ รู้พลอยลี่ แล้วฉันว่าฉันน่ารักกว่า เอาเลยเหรอ ฝากดูของเขาด้วยนะเขากำลังถ่ายทำกันอยู่นะครับทุกคน ไม่ใช่อยากได้ยินเสียงข้างหลังมาเธอตะโกนมาก็ได้ ต้องข้างๆเลยนะข้างๆ อยากเสวนาพาเพื่อนด้วย ฮะ เนี่ย เออร้อนไหม เดี๋ยวขอคุยด้วยแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้พักผ่อนกันแล้วอยากเจอ โอเค3 ทุ่มเลยปะล่ะเอา หยอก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  หยอกหยอก เธอ แบบ นิดนึง เราอยากมีสมดอยเป็นของตัวเองมากแต่แบบ อยากได้อยาก ฮะ อยากได้เมนคูนสีขาวชื่อสมดอย แต่แบบ แต่ตอนนี้เลี้ยงตัวเองก่อน ใช่ก็เลี้ยงแบบมี เอาโอเค ไม่แต่ว่าพอแบบอยากได้สมหน่อยแล้วหันไปมองสมควรพอแล้วก็แบบรู้สึกผิดในใจเล็กๆว่าเอ้ยเราอุตส่าห์ตั้งชื่อสมควรพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ แต่ทุกคนอยากให้งอกอะเนาะ ว่ากันให้มันเป็นเรื่องของอนาคต ไม่แต่ว่ามิกไม่สามารถใช้น้ำพุแมวได้เลยเว้ยเพราะสมควรพอมันจะแงะเพื่อตรง เขาเรียกว่าน้ำพุแมวมันจะมีท่อขึ้นมาใช่ปะเพื่อให้มันเหมือนเป็นน้ำพุอะไรเงี้ยแล้วสมควรพอมันชอบเล่นท่อยางนั้นมากก็คือมันจะแงะทางเครื่องเล่นไอ้ท่อยาง อะไรนะ ไม่แงะอยู่ดีเคยลองแล้วแต่ก็เลยแบบ ไม่ใช้ละกัน ฮะ อัปเดตฝึกงานก็ เหมือนเดิม ไม่รู้จะอัปเดตอะไรเพราะว่าสุดท้ายก็เรียนเวลาเดิมเลิกเวลาเดิมครับก็วันนี้ก็ไปมาเมื่อเช้าแล้วก็วิ่งมานี่ก็ดีใจทุกนะดีใจทุกคนเลยอ่ะดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับ ได้ครับ
ฉันก็วิ่งกลับมาจากออฟฟิศเหมือนกันนะจ๊ะ
รับทุกวันนะงาน หาเจอ โอเค อะไรนะฮะคนไข้น่ารักมาก ฮะ อะไรนะฮะ แต่ทะเลมันลงไปหมดแล้วเนี่ยมันไม่ได้ถ่ายหมดแล้วหมดแล้ว มันมีแต่ว่ายังไม่อยากลงนะ มันอยู่ที่อารมณ์ว่าอยากลงหรือไม่อยากลงอีกทีหนึ่ง
แซ่บเป้าแซ่บเป้าทะเลอ่ะ
นั่นแหละ ก็เท่านั้นแหละ ฉีดยาแรงเหมือนกันนะเธอ ขอบคุณครับ น่ารักเหมือนกันครับ ป้าขอถ่ายรูปด้วยอีกรูปหนึ่งนะเอานะขอถ่ายด้วยหน่อยนะ เราก็คิดต่างกัน